สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมบ้านลุงแก้วไม้เก่าขายบ้านไม้เรือนไทย บ้านลุงแก้วก็อยู่บ้านขามเปีย ตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามจ้า บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านทรงเตี้ยเนาะ คลิปก่อนเป็นบ้านทรงสูงที่อยู่ข้างๆกันนี่ล่ะจ้า บ้านหลังนี้มีขนาดหน้ากว้างประมาณเจ็ดเมตรสามสิบ คูณยาวหรือลึกสี่เมตรยี่สิบ มีสองห้องนอน มีระเบียงด้านหน้าพร้อมม้านั่ง แล้วก็มีทางเดินจากด้านหน้าทะลุไปด้านหลังตรงกลางบ้านเนาะ อาจจะได้ชมภายนอกเข้าไปภายในเนาะจ้า เพราะว่าช่างเพิ่งทาสีเสร็จ สียังบ่แห้ง บ่สามารถขึ้นไปชมบนบ้านได้บ้านหลังนี้มีเสาทั้งเบิดสิบสองต้นจ้า สูงจากพื้นประมาณแปดสิบห้าเซนติเมตรเนาะ อยู่ในราคา สามแสนห้าหมื่น บาท สามารถต่อรองกับทางร้านได้จ้า ราคาพร้อมติดตั้งฟรี การจัดส่งเท่าที่สอบถามลุงแก้ว ลุงแก้วก็มีการปรับเปลี่ยนบ่ว่าสิเป็นราคาบ้านหรือว่าการจัดส่ง ปรับเพราะว่าราคาวัสดุก็เพิ่มขึ้น น้ำมันก็แพงขึ้นเนาะ ทางร้านก็เลยต้องปรับอาจจะต้องบอกท่านผู้ชมทุกๆคลิปเนาะ เพื่อท่านผู้ชมท่านใดมาเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็จะบ่ฮู้รายละเอียดต่างๆ ก็เลยต้องแจ้งท่านผู้ชมทุกคลิป ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเนาะจ้าเนาะ การจัดส่งก็ส่งในหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกนี่ส่งฟรี หรือใกล้เคียงก็คุยกับทางร้านได้จ้า ต่อรองกันได้กับทางร้าน ถ้าคุยโดยตรงก็จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากกว่าเนาะจ้าเนาะ นี่ก็คือโซนด้านหน้าบ้านเป็นระเบียงยาวทั้งสองฝั่งเลยจ้า มีม้านั่งอยู่หน้าห้องทั้งสองฝั่ง ห้องนอนนี่มีสองห้องขนาดเท่ากันจ้า บ้านหลังนี้บ่มีห้องน้ำ เคยมีท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาเนาะว่ามีไม้อยากให้ทางร้านไปเฮ็ดให้อยู่บ้านนี่ได้บ่ เท่าที่เคยสอบถามลุงแก้วเนาะ ทางร้านนี่บ่ได้ไปเฮ็ดงานนอกจ้า เฮ็ดแต่ภายในเพราะว่าทางร้านก็ต้องเฮ็ดบ้านทุกมื้อเนาะ ช่างนี่เฮ็ดงานทุกมื้อจ้า บ่ว่าสิเป็นเครื่องมือต่างๆก็ต้องใช้งานทุกมื้อ ก็เลยบ่ได้ออกไปเฮ็ดด้านนอกเนาะ ถ้าท่านผู้ชมมีไม้ก็ลองคุยกับทางร้านเบิ่งจ้า อาจจะได้แก่มาเฮ็ดอยู่ร้าน ให้ทางร้านเฮ็ดให้อยู่ร้านเลย แต่ว่าลูกค้าอาจจะต้องแก่ไม้มาเอง ก็ลองคุยกับทางร้านอีกเทื่อหนึ่งจ้า เพื่อมีทางออกที่ดีเนาะจ้าเนาะ ถ้าอยากให้ทางร้านเฮ็ดให้ ไม้ที่ทางร้านนำมาใช้ก็เป็นบ้านไม้เก่าเนาะ ทางร้านรับซื้อบ้านไม้เก่ามาเฮ็ดเป็นบ้านหลังใหม่ นี่ก็เป็นโซนด้านหลังบ้าน นี่คือตรงกลางบ้านมีระเบียง มีทางเดินย่างทะลุมาถึงด้านหลัง สำหรับท่านผู้ชมหรือลูกค้าลุงแก้วท่านใดอยากปรับอยากเปลี่ยนอยากเพิ่มอิหยังก็สามารถแจ้งทางร้านได้เบิดจ้า คุยกับทางร้านได้เนาะ แบบบ้านนี่ทางร้านรับเฮ็ดตามออเดอร์ลูกค้าก็มีจ้า พร้อมส่งก็มี สำหรับห้องนอนทั้งสองห้องนี่มีประตูไว้สำหรับต่อเติมด้านหลังทั้งสองห้องเลยจ้า ภายในออกแบบคือกัน ชมจากภายนอกเข้าไปภายในเนาะ ฝ้าก็เป็นฝ้าไม้ ส่วนผนังนี่ยังบ่ได้บุจ้า ถ้าต้องการบุก็แจ้งทางร้านได้คือกัน มีประตูทางเข้าห้องนี่เป็นชุดใหญ่ เป็นแบบบานเลื่อน หน้าต่างก็เป็นแบบบานเลื่อนจ้า มีบานเปิดแค่ประตูต่อเติมด้านหลังเท่านั้นจ้า เดี๋ยวไปสอบถามช่างทาสีจักหน่อยเนาะ
ช่างลงสีจักรอบค่ะหลังนี่
สามสี่รอบสี่รอบแล้วครับ
สี่รอบบ่ค่ะ รอบ
นี่รอบสุดท้ายแล้วครับ
โอ้ สี่รอบ อืมทาสี่รอบ
ท่านผู้ชมชมกลับไปกลับมาเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าบ่ได้ขึ้นไปชมบนบ้าน ก็เลยให้ชมกลับไปกลับมาอีกสักรอบหนึ่ง สำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจบ้านลุงแก้วก็สามารถติดต่อได้จ้า ตามเบอร์โทรที่ให้เนาะ อยู่ท้ายคลิปเบิ่งจบคลิปก็จะมีเบอร์โทรของทางร้านสามารถติดต่อได้จ้า สรุปบ้านหลังนี้ก็มีทั้งเบิดสองห้อง มีระเบียงด้านหน้าพร้อมม้านั่ง มีทางเดินจากด้านหน้าทะลุไปด้านหลัง พื้นที่ทั้งเบิดภายในตัวบ้านหลังนี้ มีขนาดหน้ากว้าง เจ็ดเมตรสามสิบ คูณยาวหรือลึก สี่เมตรยี่สิบ อยู่ในราคา สามแสนห้าหมื่น บาท พร้อมติดตั้งฟรี สามารถต่อรองราคากับทางร้านได้เนาะจ้าเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจหรือฟังรายละเอียดบ่ทันก็สามารถเข้าไปเบิ่งอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปได้จ้า เบิ่งคลิปใดก็กดชื่อคลิปนั้น สังเกตด้านล่างก็มีคำอธิบายต่างๆ พร้อมที่อยู่เบอร์โทร คลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ช่อง Kiwi by Family บ้านเฮา คลิปหน้าพ้อกันใหม่มีความสุขทุกทุกท่าน ลาไปก่อน สวัสดีจ้า